กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่อดิบารันหรือนากานั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็อุ๊ยมี ทิ้งของนะครับทิ้งของเก็บครับเก็บ <laughs> ก็คือเราจะมาดูวิธีแบบว่าหาเงินที่ไม่ลำบากมากนะครับก็คือเป็นลู่ทางหาเงินอันหนึ่งนะครับก็คือการรับซื้อใบไวท์นั่นเองนะครับผมนี่ครับ ปกติแล้วจะรับซื้อกันราคาที่150นะครับผมแล้วแต่สภาพการตลาดนะครับผมนี่ครับ ก็เห็นไหมครับก็ราวๆอยู่ที่150นะฮะก็อาจจะแพงกว่านี้นิดนึงแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์เหมือนกันอันนี้มันเซิร์ฟเวอร์วาคิลี่นะครับเพิ่งเปิดมาใหม่นะฮะ ก็ถามว่ารับใบไวท์ไปทำแมวอะไรนะฮะก็คือไม่ได้ไปกินเองหรอกเอาไปทำ White Potion นั่นเองนะครับผม นี่ ก็คือ ถ้าจะไปรับใบไวท์เนี่ยก็มีที่นากากับกิฟเฟน หลักๆนะครับผมนากานี่ก็ drop จากไอ้พวกแมลงตัวเล็กๆใน ชั้นที่ ชั้นไหนว่านึกก่อนชั้นไฮออกส่วนกิฟเฟนนี่เป็นมังกรเขียวนะครับผมถามว่าเอาไปทำอะไรนะครับผมเราก็ต้องไปทำ potion นะครับ potion เนี่ยสามารถทำได้ที่อันเบอร์ต้านะครับถ้าไม่ใช่ alchemist นะถ้า alchemist มันทำเองได้อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปอันเบอร์ต้ากันเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมว่า มันทำที่ NPC ตัวไหนนะครับผมจริงๆผมเคย ทำคลิปที่เป็น quest อันนี้ไปแล้วล่ะฮะมันชื่อเควสทำ potion นั่นเองนะครับผมแต่อันนี้เป็นแบบว่าเป็นวิธีหาเงินเลย คือทำเพื่อหาเงินเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปอัลเบอร์ต้ากันนะครับผม เดี๋ยวเอาใส่ตัวก่อน46ก็คือเวลาใช้เนี่ยมันต้องใช้ทั้งใบไวท์และขวดเปล่านะครับผม อัตราส่วนก็คือใบไวท์2อันขวดเปล่า1อันนะฮะ ปึ๊บนี่ ปึ๊บ NPC มันจะอยู่ที่สมาคมพ่อค้านะครับผม ไม่ถึงสักทีนะฮะ นี่ครับกระดึบกระดึบมานะฮะ นี่ครับสมาคมพ่อค้าที่เราไปเปลี่ยนอาชีพ merchant นั่นเองนะครับผมเดินเข้าไปปุ๊บ เดินเข้าไปปุ๊บเลี้ยวออกทางขวานิดนึงเดินลงมาล่างครับผม นี่ครับผมคุยกับนี่ครับปู่นักปรุงยานะครับผม ก็ทำ potion ครับเลือกทำ potion แล้วก็เลือกมันจะมีให้เลือกว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผมนี่มี blue มี red yellow orange มีหมดนะครับผมเราทำไว้นะครับผมถามว่าทำกี่อันก็ทำได้ทั้งหมดเท่าที่ค่ามีนะครับผมปุ๊บผมก็ได้ไว้มา21ขวดนะครับผม อันนี้ ถามว่า21ขวดแล้วไงต่อไปโยน NPC ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอาไปโยน NPC หรือว่าจะไปขายคนนะครับผม ขายคนก็ กำไรเยอะหน่อยนะครับผมแต่ก็ขายนานนะครับเพราะ แล้วแต่เหมือนกันว่าถ้าแบบว่าเซิร์ฟคนเยอะอย่างเงี้ยเซิร์ฟเปิดนานๆมันก็คนใช้ไวเยอะใช่ไหมแต่ถ้าเซิร์ฟเปิดใหม่อย่างวาคิลี่เนี่ย คนยังไม่ค่อยมีตังค์ซื้อไว้หรอกส่วนใหญ่ก็จะกินปลาหรือไม่ก็กิน red นี่ครับมาดูกันว่า ขวดไว้ขวดหนึ่งเนี่ยขายได้เท่าไหร่นะฮะ ตึกตึกตึก นี่ครับ ไว้นี่ครับ White Potion นะครับผมเห็นไหมครับ ขายได้ถึง744 Zeny นะครับผมลองคิดต้นทุนกัน ใบไว้2ใบใบละ150เมื่อกี้ที่รับกันที่อดิบาลันก็300ค่าขวดอีกตีว่ากลมๆเลย100เป็น400นะครับผมลงทุน400ได้กำไร340 Zeny นะครับผมเรียกว่าเกือบเท่าตัวนะครับผม ก็เป็นอีกลู่ทางหนึ่งนะครับผมที่ ไงล่ะคนที่แบบว่าเปิดตัวทิ้งได้อะไปทำ quest รับซื้อของมานะครับผมแล้วก็ ทำใบไว้ขายนะครับผมรับซื้อใบไว้แล้วก็รับขวดมานะครับผมแล้วก็เอา ใบไว้กับขวดเนี่ยมาผสมกันที่ปู่นักปรุงยาเนี่ยแหละ แล้วจากนั้นก็ เนี่ยแหละครับ ได้ออกมาเป็น White Potion นะครับแล้วก็มาถ้ารีบหรือแบบร้อนๆเงินหน่อยก็ขาย PC นะครับผม ขายไปเลยครับ นี่ครับ744 Zeny นะครับหรือว่าถ้าแบบไม่ร้อนเงินก็ตั้งขายที่ ที่แล้วแต่นะครับผม ก็ตั้งเป็นแบบราคาไว้ DC อ่ะฮะ ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับผมก็เป็นอีกลู่ทางหนึ่งในการหาเงินนะครับผมสำหรับ คนที่ นี่ครับมาให้ DC to an Act นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับก็คลิปนี้ก็คงจบไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะฮะก็เดี๋ยว อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับลองไปตั้งร้านรับดูนะครับที่ อดิบาลันกับกิฟเฟ้นนะครับที่2อันนี้มีตัวที่ drop ไว้เยอะนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ